ก็ควรตีมันแหละถ้ากูเล่นไม่ได้นะไอ้เหี้ยนี่
ต้องให้ดิสด้วยแม่ต้องให้ดิสด้วยดิสได้ด้วยเหรอให้ดิสได้ด้วยไอ้เหี้ย พี่บาสขอเอาเวเดนหน่อยดิสองแม็ก
กูเหลือห้าอัน
ไอ้เหี้ย
เอาไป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 
โมตี้วันนี้เลขที่สาม
เวลาบิ๊ก บิ๊กเวลา ไอ้บิ๊กมึงได้สมาธิในการยิงจังวะ อ่ะดูมึงได้ยินที่กูพูดปะ กูถามว่าเวลามึงอย่าเมาดิเหี้ย มันไม่มาเห็นป่ะมันก็ต๊ดเว้ย อ้าว ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้เหี้ย มึงไปบอกนี่ไปไหนวะอุ้ย อุ้ย อุ้ย ขึ้นตัวป่ะ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยแตกรัวๆเลยอุ้ยอุ้ย
อยู่บนมาร์เก็ต
ไหนเอ้ยมันอยู่ไหนกูไอ้ตาเนี่ยนะกู ไอ้นั่นมาวิ่งไปวิ่งไปมาวิ่งไปตามไม่พูดหน่อยนะนิดนึง แล้วรอบรอบรอบมารอบ มาไอ้นะกูนะกูดังขึ้นมาต่อ
โจดกูโจดกูมึง
ไอ้ตันหนีไอ้ตันหนีแล้ว
เออโจดกู โจดกูไอ้สัส ตัวที่ยิงกูไง โอ้ยอะไรต่อกันกูเลย โจดกู
เฮ้ยแก ไอ้ตันไหนวะ เฮ้ย มันหายวะแม็ก
หายไปไหนอ่ะ
มันหายวะ
หาย
มาหัวใจ
โจดกู
ไอ้พี่อะ
ฮัลโหลใครมีโล่เยอะบ้างขอโล่หน่อยดิ ขอโล่ธรรมดาไว้เวลาดิสอ่ะ พี่มดมีโล่ธรรมดาป่ะ
หาแม่งเหรอไอ้สัตว์นี่กูเล่นไม่ไหวแล้วนะ แล้วมึงไปหากูไปหากู ไอ้มึงไปหากูกูจะได้เตะเพียงเอาความได้สัตว์แม่ไอ้บ้านมึงล้มผมด้วยแม่กูแม่กูลบแค่นี้หมดเลย โลกไปทั้งมึงอะโลกโลกไอ้เหี้ย
ตัวละ รถรถเยอะไหม
อยากมัน